ในวัดแห่งหนึ่งหลวงตากำลังกวาดลานวัด เหลือไปเห็นเด็กสาวกำลังเพลินกับการเก็บมะม่วง ยืนมองอยู่พักใหญ่จึงได้เรียกเด็กสาว อีหนูเอ๋ยลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่กลัวตกมาแข้งขาหักเหรอลงมาลงมา ลงเดี๋ยวนี้แหละจ้าหลวงตา แล้วเด็กสาวก็เดินมาหาหลวงตา หลวงตามีอะไรเหรอจ๊ะ เอาเงินไปซื้อกางเกงในใส่ซะนะ หนูโตเป็นสาวแล้วอย่าปีนซุกซนอย่างนี้มันไม่ดี เด็กสาวพอได้รับเงิน 20 บาทจากหลวงตาก็รีบไปเล่าให้แม่ฟัง ผู้เป็นแม่อยากได้เงินจากหลวงตาบ้าง พอวันรุ่งขึ้นก็มาปีนต้นมะม่วงต้นนั้น หลวงตามาเห็นเข้าก็เรียกให้ลง โยมเอ๋ยลงมาเถอะแก่จนปูนนี้แล้วยังจะปีนต้นมะม่วงเป็นเด็กๆ เดี๋ยวก็ตกลงมาตุยพอดี แม่เด็กก็รีบปีนลงมาพร้อมกับแบมือรับเงินจากหลวงตา ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดหวังหลวงตาส่ง